โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเกมในวันนี้เรามีอยู่ในเกมนี้มีชื่อว่า สเลนติน่า ทู ดี โย่ ซึ่งในคราวนี้นะครับ เราจะมาล่าท้าผี สเลนติน่าเวอร์ชัน ทู ดี กันนะฮะ ถ้าใครนึกภาพ ทู ดี ไม่ออกนะฮะ มันก็เป็นเกมเหมือนมาริโอนั่นแหละฮะ ที่มันจะเป็นมุมมองแบบข้างๆนะ เอาล่ะ เกมนี้ของแค่ไหน เราไปรับชมกันครับ และก่อนที่จะเข้าไปรับชมต้องทำไงก่อน ใช่ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ไป มีเดียม สวัสดี ฉันชื่ออเล็กซานเดอร์ ฉันก็อยากเล่าให้คุณฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังออกไปเดินเล่น ทันใดนั้น ฝนก็ตกลงมาจากฟ้า ฉันจึงรีบวิ่งไปหาที่หลบภัย เบื้องหน้าปรากฏบ้านร้าง หลังเก่าที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันจึงตัดสินใจเข้าไปดูใกล้ๆ วู้ มาแล้วทุกคน นี่ โอ้ นี่ฮะ มันจะเป็นเกมแนวแบบนี้นะ อืม บ้านข้างๆ บ้านข้างๆ อันนี้มีอะไรไหมโอ้ย dude เอ๊ะ กุญแจ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย กดได้ไหมเออ what กดได้ด้วย โอเค ถ้างั้นเป้าหมายของเกมนี้นะฮะ มันมีสิ่งของให้เรากดด้วย เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามฮะ โอ้ นี่มันอะไร ห้องอะไรวะเนี่ย อันนี้กี่โมงเนี่ย เอ่อ ห้าทุ่มพอดีเป๊ะ เดี๋ยวผมลองกดดู นะ ไม่มีอะไรฮะ โอเค เหมือนห้องบ้านนี้นะฮะ มันจะเป็นบ้านแบบ บ้านร้างนะ เออ อุ๊ย what โอ้โห เหมียวนี่กระโดดมาแบบ มั่นใจเหลือเกินนะ โอ้ นี่ อุ๊บ Hi สเลนติน่า <laughs> Hi สเลนติน่า โอ้ มันหลอกแบบนี้ เฮ้ย สเลนติน่าไม่เอาดิ อย่าเล่นกันอย่างนี้ดิ ไป เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอันนี้นะ กดสูตร สูตรกดได้ไหม เฮ้ย เป็น เอ่อ เลเวอร์นะฮะ เอ่อ ที่เลื่อน Oh my god Jesus วัดห้องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าผมจะสำรวจให้หมดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรานบ What มีขวานแบบนี้ด้วยเหรอ เอ้ย นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย บ้านเช่าที่ไหน ถ้ามีบ้านเช่าแบบนี้ในประเทศไทยนะ ผมไม่อยู่แน่นอน เออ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 อะไรวะเนี่ย เอาละถ้าสมมุติว่าไอ้ skeleton ตัวนี้ กระโดดขึ้นมาหวดผม ผมจะใช้ไฟฉายและท่าเตะไข่ในตำนานนะ ผมจะเตะนี่นะ ถ้ามันขยับมานะ โอเค ไปดูกัน เอ้า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ลองกดสิ What เอ้ยไง ซ่อนค้อนทอไว้งั้นเหรอ ทุบไปเลย ทุบไปเลย yes โอ้ Hi Annabelle What Annabelle อ้าว อ้าว Annabelle เธอ เธอนี่มันร้ายกาจจริงๆ โอ้ ประตูล็อกอีกแก ตกพักเฮ้ย อะไรเนี่ย ใครมันสร้างไอ้กับดักขวานี่ขึ้นมา อย่าให้รู้นะ ไม่งั้น ฉันมองเห็นนาย แหม อันนาเบล ไม่ต้องเล่นกันอย่างนี้เลยนะ บอกให้ โอ้ แล้วก็เจอฮะอู้ ห้องก็เจอผีด้วย อืม ตรงนี้มีลิฟต์ เอ่อ ลิฟต์ไม่มีพลังงาน โอ้ยก็ อุ๊นี่ไง กุญแจ แล้วก็มี เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ ทรงคล้ายถ้วย เอาไว้กินมาม่ากันเหรอเจ๊ แล้วผมจะต้องไปหาจากไหนอีกอะ อ่ะอ่า ตายละ เอ้ย ต้องหาจากไหนอีกวะเนี่ย อัน อ๋อ นี่ไง เอ้ย อ่า เจอแล้ว yes yes sir เจอแล้วฮะ ครบแล้ว ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เราก็น่าจะกลับไปในห้อง กลับขึ้นไปดีกว่า ผมว่าน่าจะ กูเกือบตายอีกแล้วกูเกือบ ช่วยหยุดทำให้หลอนสักทีได้ไหมไอ้เกมนี้ โอ้ย สมแล้วฮะที่เป็นคนผลิตเดียวกันกับ Granny เรียกได้ว่า jump scare นิดๆหน่อยๆทำถึงจริงๆฮะ อุ้ย เออ คุณยาย คุณยายจาก part ที่แล้วนี่หว่า อ๋อ นี่ไงว่าแหละ มันต้องซ่อนอะไรบางอย่างในเกมนี้ นะ ไม่รู้ เมื่อกี้นี้สเลนติน่าใช่ไหม เอาล่ะ ใส่โค้ดดีกว่า สองสี่เจ็ดห้า ก็จุกจริง คุณได้ Electric Fuse หรือว่าสายนั่นแหละ อุ้ย นี่ไง เอาล่ะ เสียบไว้ละ ไป ลุย ไปเปิดลิฟต์อาจารย์แน่ ไม่ได้แอม What the heck มีชั้นใต้ดินด้วย โอ้โห แล้วดูชั้นใต้ดินดิ เอ็งได้ทำความสะอาดประตูบ้างหรือยังเนี่ย โอ้ แล้วก็มีทางด้วย มีท่อมาริโออยู่ฝั่งนั้นฮะ แม่สงสัยจริงๆฮะ หรือว่ามาริโอนั้นเคยมาเช่าที่นี่ฮะ บางทีฉันอาจจะเอาอะไรก็มาทำให้มอเตอร์เนี่ยมันเคลื่อนไหว แล้วจะได้เปิดอันนี้ อืมผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยนะนี่ไงว่านี่ นี่ไง เชือก โอ้ขอบคุณมากครับ เชือก ผมเอาเชือกไปทำอย่างอื่นได้ไหม เอามารัดคอผีนี่ได้ไหมเอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละสวย เปิดท่อมาริโอสำเร็จ โอ้ อืม ประตูนี้ล็อกโอ้อันนี้ประตูใหม่กว่าเพื่อนเลยทำไมแต่ละประตูมันไม่เท่ากัน วาย What the freak ตกใจหมดนึกว่ามีคนเคาะประตูฮะ เห็นหนามโผล่มาว้าโอ้แล้วยังมีขวานอีก หนามไม่พอเจอขวานเข้าไปอีก โอ้ยว้า Yes let's go อะไรเจออะไรไหม ประตูล็อก อ่า ประตูล็อกไม่เป็นไร ปุ่ม ปุ่มแดงคืออะไรวะอะฮะ อุ้ย อ้าว โอ้โห เป็นแค่แอนนาเบลโผล่มาเองเหรออ้าว้าย Jesus Christ ประตูหลอก โอ้โห แม่แอนนาเบล นี่เธอจะเอากับเขาด้วยใช่ไหมเนี่ยอ่าละมาแล้วกูเจออะไรเนี่ย เอ้ย โอ้ยังมีชั้นล่างของล่างของล่างอีกอ้าอ้าอ้าผีหลอกวิญญาณหลอนฮะว่ามันโดนทีเดียวตายเลย What do you mean bro อันนี้อันนี้คืออะไร What do you mean ห้องนี้หมายความว่าไง เอาหน้าเก็บไว้ก่อนฮะเบาะแสสำคัญ โอ้หา key เพื่อเอามาใส่แผ่นล็อกเหรอ Oh my gosh แล้วผมต้องทำไงเนี่ย What What ทำไงอะ เอา Wait what? อ๋อ หรือว่าต้องเรียงมาแบบนี้วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แวบก็ไม่ได้อยู่ดี เอ้ย Oh my gosh dude อย่าเล่นกันแบบนี้ อย่าเล่นกันแบบนี้ มันต้องมีคำใบ้อะไรแน่นอนเลย อะ อะ อ่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสามสาม เอ้ย สองสามหนึ่งสาม อ่ะ จำไว้จำไว้จำไว้ สองสามสามหนึ่ง นี่ Oh my gosh what a skill dude <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอ่อ padlock key โอเค เรียบร้อย What the hell แล้วผมจะข้ามไปยังไงอ่ะ เอ่อ นี่มันเหมือน toxic gas เลยอ่ะ ไอพิษเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใกล้จะดีกว่า แล้วคือผมต้องทำไงครับ ผมหาห้องไม่เจอไง ผมต้องทำไง ผมต้องเดินข้ามไปเหรอ มันต้องมีอะไรซ่อนนะทุกคน นั่นไง ว่าแล้ว เออ ไม่งั้นเขาจะให้เราหลบทำไมล่ะ เฮ้ย เอ่อ ท่อที่ขึ้นสนิมฮะ เอามาทำอะไร เอามาอุดรู อ๋อ แล้วเวลาเรากลับเรากลับไง อิว ทารันทูล่า อ่า โดนแน่ ผีตัวไหนเข้ามานะฟาดด้วยไม้เหล็กนี่นั่นแหละ มาเลย ใครอยากตาย เชิญ What the heck คุณยาย โอ้ my god คุณยาย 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 สู้กับผมไหมอ่าอ่า คุณยาย มาบวกกันเถอะ มา คุณยาย กลับมาล้างแค้นแล้ว คุณ ยาย No dude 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 what a hitbox dude อันนี้เป็นห้องอะไร Jail key เพื่อเปิด อ๋อ นี่ไง Jail key สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน มึงใครวะ เฮ้ย เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วยฉันด้วย เธอเป็นใคร ฟืบ ฉันชื่ออเลเซีย โปรดพาฉันออกไปจากที่นี่ด้วยเถอะ โอเค ฉันจะช่วยนาย เอ้ยฉันจะช่วยเธอ ตามฉันมาล่ะ อ้าว ได้เพื่อน กูได้เพื่อนแล้วเว้ย เอาล่ะ คุณผู้หญิง ผมจะโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษให้ดูนะฮะ สุภาพบุรุษที่แท้จริงเขาทำไงยังไง นะ เอาออกไงอะ เอา มันเอา เอ้ย เมื่อกี้ เออเอาไงดี เอาไงดี เอาแล้ว โอ้ my god แล้ว ห้องขัง หายไปแล้ว นี่ไง ถ้าเราเดินตรงมา เราเจอกับอีกห้อง อ๋อ นี่ไง อืม ไอ้เจ้าหินนี่นั้นมันค่อนข้างที่จะ freckle ซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ What? โอ้ ดินปืน เอาเลยเพื่อน ระเบิดเลย บอม Run dude run ตูม ระเบิดฮะ โอ้ แม่งตอนเช้าซะละ นะ โอ้ป่าทิ้งแม่งเหรอ เฮ้ย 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 อ๋อชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นออกไปมา จุดจบ the end อืม เฮ้ย ก็ใช้ได้นี่หว่า แต่รู้สึกว่า puzzle มันจะซับซ้อนไปหน่อยนึง เออ มัน มันแบบ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่สังเกต หรือไม่ใช่คนที่แบบสังเกต object อะไรต่างๆ เนี่ย คือมันจะเป็นอะไรที่แบบมันโคตรยากเลย ผมพูดจริงเกมเนี้ย แต่โดยรวม เกมนี้สนุกเลยแหละ มันจะมีความยากความง่าย ต่างกันนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเค ก็ ใครชอบในคลิปนี้นะฮะ ผมก็ขอคนละใจคนละแชร์ซับกันด้วยนะครับ ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ